ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาส่งงานชุดดำยิงใต้น้ำนะครับ ชุดนี้ 11 ท่านนะครับ อันนี้ชุด 11 ท่านนะครับ มีตั้งแต่ 60 เซนไปจนถึง 90 เซนนะครับ ชุดนี้นะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ 60 เซนนะครับ แบบธรรมดานะ แล้วก็ 60 เซนนะครับ 70 เซน 70 เซน 80 เซน 80 เซน สีดำ 80 เซน 80 เซน 5 ตัวนะครับ ชุดนี้ 80 เซน แล้วก็ชุด 90 เซน 2 ตัวนะ ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ งานก็ประมาณนี้นะครับ งาน 80 เซนครับ ตัวนี้ 80 เซนนะ ตัวนี้ลูกดอก 7 มิลนะครับ ลูกดอก 7 มิล ประมาณนี้นะฮะ งานเกี่ยวเชือกข้างนะครับ การเก็บเชือกก็จะเรียงประมาณนี้นะฮะ ใครได้ไปก็เรียงเก็บประมาณนี้เลยนะครับ นี่ อันนี้ 80 เซนสีไม้นะครับ แล้วก็ 80 เซนสีดำนะครับ สีดำก็ประมาณนี้เลยนะครับ สีดำ นี่สีดำนะ 7 มิล ลูกดอก 7 มิลนะครับ มีทั้ง 5 มิลแล้วก็ 7 มิลนะครับ สั่งได้นะครับ 5 มิล 7 มิลสั่งได้ นี่เกี่ยวชุดข้าง ไกชุดไกสแตนเลสนะครับ รับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับ ชุดไก การเรียงเชือก <coughs> ตัวนี้ 70 เซนนะครับ 70 เซนแล้วก็ 60 เซน ตัวนี้ 60 เซนนะ ให้ดู 60 เซน 60 เซน 60 เซนลูกดอก 5 มิลครับ ลูกดอก 5 มิล เกี่ยวเชือกข้าง ตัวนี้ก็แบบธรรมดานะ ตัวนี้ 60 เซนแบบธรรมดาไม่มีลายนะ ไม่ได้ขึ้นลายนะ เกี่ยวเชือกข้างมีนะ ประมาณนี้ โอเค แล้วก็ 70 เซน ตัวนี้ 70 เซนนะ สองตัว อันนี้ 70 เซน สนใจก็ทักมานะครับ โทรมาสอบถามได้ครับ 084-344-9811 นะครับ นี่ครับ แล้วก็ 60 70 แล้วก็ 80 เส้น แล้วก็ 90 เส้น ให้ดูตัว 90 เส้นอีกตัวนึงนะ ประมาณนี้เลยนะครับ ตัวนี้ 90 เซน นี่ 7 มิลลูกดอก 7 มิลนะ การเก็บ นี่ตัวชุดไกกล่องไกมันจะแนบติดเลยนะครับ ไม่มีตรงไหนแหว่งนะ ข้างๆขอบไกนะ งานก็ประมาณนี้เลยนะครับ เกี่ยว ตัว ตรงที่จับก็จะเป็นที่เกี่ยวแกลลอนนะครับ ผูกเชือกกันปืนหายนะครับ กัน ประมาณนี้ ยาง3เส้นนะครับ ชุดยางที่ให้ไปกับปืนตัวนี้ก็3เส้นนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ สนใจก็โทรมานะครับ 084-344-9811 นะครับ ช่างซีนะฮะ โอเคครับ สวัสดีครับ